วันนี้ที่จังหวัดสุรินทร์เรามาหาจับไส้เดือน ขายเป็นรายได้เสริม นี้ก็มาส่องกลางคืนช่วงตีสามถึงสว่าง ไส้เดือนก็ เป็นราคาตอนนี้ยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบบาท ครับนี่กว่าจะจับได้แต่ละรูก็ ยากเหมือนกันเดินเดินจน เดินเป็นหลายสิบโลต่อคืน นะครับแต่ก็มีรายได้ทุกวันนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิม นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่มาหาจับไส้เดือนขายนะครับ พอเราได้ไส้เดือนแล้วช่วงเช้าก็มารวมตัวกันที่บ้าน ที่เขารับซื้อที่ไส้เดือนนะครับเฒ่าแก่เขาก็จะให้เอาถุงปุ๋ย มาตั้งเรียงกันไว้นะครับ แล้วก็ทำการชั่งกิโลจ่ายเงิน ก็เป็นรายได้อีกรายหนึ่งของชาวบ้านชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรภูมิ นะครับซึ่ง มีรายได้ทุกวันนะครับวันละสามร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนชรานะครับสามารถไปจับมาขายได้เพราะว่าไส้เดือนหาได้ทุกที่นะครับใน พื้นนานะครับท้องไร่ท้องนา หาง่ายนะครับแล้วก็จับง่ายไม่โดดหนีนี่ครับเอาคุมาตั้งเรียงกันไว้ แล้วก็ทำการชั่งกิโลนะครับ กิโลละยี่สิบกว่าบาทครับก็เป็นรายได้เสริมอีกชนิดหนึ่งของ พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งไส้เดือนก็เป็น อะไรที่ อยู่ทั่วไปในพื้นนานะครับก็ จับไม่หมดนะครับเพราะว่าไส้เดือนก็เยอะอยู่แล้วนะครับจับมาขายมั่งก็ดีนะครับ ทุกปีมันก็แผ่พันธุ์ทุกปีนะครับแผ่ขยายพันธุ์ทุกปีแล้วก็จับมาขาย นะครับเป็นรายได้เสริมนะครับโดยใช้แรง กายนะครับไม่ต้องลงทุน นะครับก็สามารถจะได้เงินมาใช้สอยแต่ละวันได้นะครับให้ลูกหลานไปโรงเรียนนะครับ นี่ครับก็ชั่งกิโลเสร็จก็จ่ายเงินนะครับได้คนละเท่าไหร่ก็จ่ายเลย ก็มีรายได้เข้ากระเป๋าวันละสองสามร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับแต่ละคนก็ดีอกดีใจนะมีรายได้ทุกวัน หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ ก็หาจับเดือนขายนะครับ ก็จะมีช่วงประมาณสองเดือนนะคือเดือนก็จะหมด หมดฤดูออกนะครับออกจากรูเนาะก็ช่วงนั้นก็เป็นรายได้นะสองเดือนนี้ก็มีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวัน นะครับนี่พ่อค้าก็จะมารับซื้อทุกวันนะครับซื้อทุกวันช่วงเช้า ช่วง หกทุ่มถึงสว่างนะครับก็พากันออกมาจับไส้เดือนขายแล้วนี่ครับ เป็นไส้เดือนใหญ่นะไส้เดือนใหญ่อยู่ตามท้องนานะครับซึ่ง เอ่อมันก็อยู่ทั่วไปนะครับในบริเวณนานะครับ ก็ปีนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับไส้เดือนเยอะก็ เขาเอาไปตากแห้งนะครับแล้วก็ส่งขายต่อต่างประเทศนะครับเราก็มีรายได้เสริมไปนะครับจากชาวบ้านที่อยู่บ้านเฉยๆนะครับไม่มีรายได้ตอนนี้ก็ได้รายได้กันทุกวกทุกคนขยันนะ นะครับขยันก็ได้รายได้ทุกคนนะครับ นี่ครับเยอะมากครับผมนี่ดูเอาครับเต็มเลยครับ